ปลาได้เจ็ดโต เครื่องนี่ก่อน
พาลงมาปลูกกิน
มีมะเขือคืนหัวสิไข่ มะแขวง โอ้น้ำน้อยผมไปจักนี่เห็ดกินแล้วนะ ลาบสดอันนี้ อ่ะวันนี้พาเขามาให้นะมากลมันต้นมานี่ มาคนมันคนมัน
ก็มาแน่ๆเอา
นี่มากลมันแล้วก็ค้นมันที่กลเมื่อวานนี่นะ โอ้ยฝากนะคนขามมาไหว
นักนี้เบะไม่จะไป
พอมาหอดเขาก็เขาไปตัดลับมันนะแล้วก็ไปค้นมันออกมาเมื่อนี้ ส่วนเฮาสิมาตึกปลาแล้วก็ หาปลาสู่เขากินเฮ็ดกินสู่เขากิน มองมาเมื่อนี้ นี่นะโอ้มันต้นปีนี้หัวใหญ่ขนาด แต่นี่หัวใหญ่ดี สองปีเลยมันต้นนี่ โอ้เขางัดแถวนะ งัดแต่ก็ค้น มีแต่หัวใหญ่ๆแถวนี้ แถวนั้นก็ให้เขาทางอันนี้ออกก่อนจังเขาไปงัดนะ มันกกใหม่ขึ้นลายละ มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งหมดเลยมัน ปีนี้ มีแต่ให้เขาค้นมันนี่ บอกผมมาเอารถไถมาละ เจ็ดหน่อยสิลงไหลเอาป้านะ ตื่นสายแท้พ่อมา คือตื่นสายแท้วันนี้นะ โกยจนเที่ยงจนเที่ยงจังได้มา
ขี่รถเหาะบ้าน
บ่มีเวียก
ว่า
มันลงได้เนาะเลยวะ ถ้ามัน
มันไหลลง
เขาซานและลง
เนาะ
ป้าลงพายปะ
อันนี้ห้ามก็ลง
ให้ได้เอามองใหม่มาละ จะเห็นลาบสดนี่
มันจะเลิกก่อนยังลง
บ่ได้เห็ดกินถา
จะกินข้าวป่ะ
อืม
เห็นจะได้ปลาให้กินท่า
แต่
หาเศษกินถา
อืม
นับชิว
บ่เบิ่งโตคือสิบ่หนาวหั่นนะ
เอาโกย <laughs> บ่ในนั้นนี่
ให้ตัวลงปลามันอยู่แท่นี้บ่ในเบิ่งนี่นะ
บ่เฮาไหลนี่ก่อนยังไปไหลอยู่พุ่นน่ะ
เชื่อแจมันนะปาดแจมันนี่มันไหลลงนี่ว่าเยอะ
เออลงลายแล้วยังเอามองยังอยู่ผู้
อือ
ปาดกลมันนี่
ไหลให้มันออกตัวนี้แล้วมันขึ้นไปพุ่นปลายน่ะ คอยไหลเที่ยวนะก็ไหลนี่ไม่ได้ ว่าเอามองไปยังพุ่นแล้วก็ไหลลงมาเดี๋ยวปัดโช
เออตัวลงไปเซาสลามก่อนสั่นแล้วก็ไล่แท้ผู้ ไปเลยเอามองยังเอาบาทเดียวเออไปไปลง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 ไล่ก่อนจังหน่อย ให้บ่าวผมมาลงไล่ก่อน ไล่แถวหนาพายมาให้ปลามันขึ้นมาพี่ จังเอามองอย่างลัดอยู่พี่นะ ผู้อยู่ผู้ผมมา ดองแซ่ๆแล้วผู้ ย่างย่างเอาหันเลยบ่ได้บ่
เออทีมลงหันแม่ล่ะนั่นทางนั่นดิ ทางนะครับทีมลงหัน
ย่างหันบ่
อืม อย่างนี้คะแนน
มองถึงบ่หน้าพายผู้
เถิง ไกล
ถึกละ
ยัง
ถึกใหม่ แค่ในพม่ามันบ่หนาว
เออ ว่ามาแนวนึงก็
บอกผมมาใส่ไปทันสุดอยู่อยู่นี่ถึกแล้วนี่ แม่นเขาตกน้ำพอนี่พม่า เห็ดลาบเห็ดลาบกิน หากระไดปลาตัวหนึ่ง มีบ่ ฮู้ฮู้ ฮู้ปลาตัว หลายขนาด แม่นพอแล้วผมมา เด้ถือแล้วตัวน่ะ ถือแล้ววะยัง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 เราบอกเบิ่งดู
ช่วงทื่อๆอยู่แล้ว
แท้นี่แหละปลานะมันสดนะ เบิ่งดูแท้นี่ ปลากินยาส่วนลายอยู่เทิงในนี้นะ
ไงวะ
ใหญ่กว่าปลาเก็ตแหลบเนาะ อยู่นี้ปลา
แม่มันไปฟ้าพนันวะวันนี้
บ่มัน หลุดไปหลุดมาแท้นี่แหละ
ว่าคนหลายมันไปฟ้านะสองนี่นะ
ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ปลาดองบักลายๆหนึ่ง มันทำบ่ถือมอง นี่ถืออีล่ะ
ฮะ ที่ด้านอ่ะ
เอาไหม
ฮะ
ผู้ เออตัวเป็นไรนี่ก่อนพ่อมา ไปไล่มองนี่ก่อน
อย่าตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
นี่มันมาอยู่นี่แหละปลาน่ะโก้ย พี่มันอยู่พี่เล่า นี่นี่มันอยู่แท้นี่แหละมันมาสนนะ
เอาตัวนึงก่อน ตอนนี้ถูกไว้ครับ
คือวางหมดซอง
เอามีชิ้นเลอะนะ
<laughs>
ดูมือนี่ก็ไม่ได้แล้ว
ยิงหัวเลยดิ
อ่า โอ้ยนะ โอ้ย
อึบหากระไดสามสี่โต ถือละ เป็นเป็นหาโตเลยเด้ เอาปลาอันนี้เห็ดลาบสดมื้อนี้ ผักกับเนี่ยบ่อึดผักกับนี่ ผักกินกับหลายอยู่ ผักมะยอนเนาะแซ่บเนาะ ได้หาโตปลา เอาอีก นี่มาย่างมองนี่ ไล่มาแต่ภูพ่อมา ย่างเลาะน้ำมา ให้ปลามันแล่นขึ้นมาเทิงพี่ มาไหลทางเทิงอีกวันนี้ ไหลทางลุมนะมัน อ่าไปหาไหลตีเป็ดตัวถีบเลยดิ ย่างเลาะน้ำมาปลามันจังมา
เป็ดกระไรซอย
หูไปแล้ว ปลาตัวถือแล้ว
ฮะนะ
พอแล้วพ่อมา พอแล้ว ลายปะนั่นนะ หู แซวๆอยู่
นาแบบนี้จะย่องแน่
ปลาได้เจ็ดโตที่มาซอยเห็ดลาบสดมื้อนี้ ส่วนเขากิน
เขาบอกน่าได้อยู่เฮินนะ
ผ่าได้มั้เอาผ่ามาเลย
เผลอจากแม่เอาเว้นเลยแม่ปาดปานะ
อ้าว หน้าแบบนี้
โอ้โห
ไอ้พ้าเนี่ยแม่
ตากไปหัน
ได้ตัวหันฮอดบ่จิต
เจ็ดอันรวมทันโตอันย้อนบ่เทิงนะเสือแปดพู้นแหล้วเก่าพู้นแหล้ว
เออ จะยอดชิปพุ่นเนาะ
ไม่ได้ยิงโหมัน
ยิกแล้วแล้วย้อนบ่เทิงมันจมแถวหน้ามาแล้วตายแล้วปลาน่ะเสือ
มื้ออื่นพอดีผู้
บ่ตอนบ่ายกับผู้
มาลงไปเอาอีก
ผู้มันก็ไล่ไปแถวแคมหั่น
อ้าวมื้อนั้นนะ จักถือพี่เลอะอันโตโหเฮนะ
มากิน
จักพี่เลอะกินกินโตโหเนาะ
พอจะเฮ็ดลาบสูตรบ่พอ
อืม
หนาวคุณท่านได้หนาวดอกป่านะตายกลางคืนผู้ชม
เอาไปเขาปิ้งกินนะ
เออก็เขาปีนกินเลย
น้อย กินน้ำมัน
คนนั่นนะคนแล้วมาลิดอยู่นอกพี่ก็ได้คน
บ่มันช้าลีลีลีแต่คนเอามาเทาะมืออื่นปั้นโลดเห็นหน่ะก่อนคนมายืน
ใบมันเอาใส่นี่นะบ่มวนๆใส่นี่ใส่ต้มนะ
เพื่ออยู่
ฝากเห็ดลาบสดมานี่ มีต้มปลาแล้วก็เห็ดลาบปลานี่แหละสู่เขากิน
เห็ดแซ่บๆเด้อหัวหน้า
โอ้ยเฮาเห็ดนะพ่อมา โตจื้อได้บ่
แม่ได้ แม่เห็ดดีแซ่บนะ
จื้อได้บ่
บ่นะ ว่าตาเป็ดเอาไว้เลยแซ่บละสุดท้าย มีแซ่บ
แซ่บอีหลี
เก้า
สีนมันนี่ซอยเอา ซอยคั่นส้ม
แต่ดูเด้พอตาม
แซ่บ หัวมันนี่จามเอา เอาไปเอาไปข้างได้เหรอหัวมัน
เออเออค้างแบบ อืม รอดก็รอด
ส่วนนั้นกระดูกมันนี่ฝักมุนๆสีนมันซอยเอาได้ประคันสมนะ มะเขืออันนั้นก็ซอยเด้อโม
อืม ถ้าเฮาจะโทษเราจะเพื่อนนี่บ่
ขอน้ำมันมันอันนี้กินกับตำมะฮุ่ง
เออแคบหมูนี่กินกับตำบักหุ่ง ปิ้งหัวปลา อันนี้ก็แตงโมซอยอันหัวสิไข่ ใส่อันลาบสด แล้วก็ใส่มะเขือคืนน้ำนี่
จากอีจอยนะมือเอาเท่านั้นเลย
นี่นะพ่อ
ปลานี่ก็ซอยแล้วนะ อันจะเอาไปคั่นส้มบัดนี้
ชอบพ่ออันนี้เลย
บ่เอาอีก เอาเอาหลายๆหน่อยหัวสิไข่ สุกแล้วบ่
ลุกอะไร
อ่ะต้มน้ำบัดนี้น้ำ จะมาใส่ลาบสดนี่
นั่นนะ อืมไปชาบเกลือชาบต้องโน่ผู้จังแซ่บอันนี้นะมันจะ
อืม
ล่นได้จ้ะ
อืมเอามา
หลายๆเนาะน้ำมันเออมันเย็นนี่เอากระตุกไว้
เอาไว้ทอดไข่น้ำมันมัน
น้องแมวสิน้ำ
บ่แซ่บหม้อสุกินก็อย่า
บัวนะให้แม่ทอด มันมันเอาน้ำมัน แล้วก็ปิ้งหัวปลา ต้มน้ำคือต้มน้ำสดมันบ่
มาสิไปใส่สลาวเกลือพอแล้ว
ไม่พอ
ต้มน้ำสดมันอันนี้
น้ำสดมัน
อืม
น้ำมันเขาจะเอ็ดหลับนั้นหลับโซด
เฮ็ดลาบปลาเด้
อ่ะหาเบอร์ตองปงก็รีบลงทำทำไมล่ะ
เออไปใส่อีกเกลือแป้งนัวแซ่บรสนี่
ชิมน้ำ
เด็กน้อยไผสิซิมบ่แม่นเด็กน้อยกินได้ของแนวนี้
อ้าว จะเป็นเพราะ
ยังเข้มบ่แต่แตงโม
<laughs> เอาใจพี่เจ้าก็มีแล้ว
หมด
ตำมะฮุ่งกินกับอันนี้บ่
อืม
ที่ก็เยอะปะที่ที่แนมล่ะ
โอ้โห
ที่บ่มีแขวเนาะสิ
ไว้เชื่อนี่นะน้ำมันมันนี่นะ
มันถึงเตงอ่ะ
ไว้พืชนั่นแหละ แซ่บบ่หม้อ อันนี้ว่าไว้กินกับตำบักหุ่งยันบ่ฮอดตำบักหุ่งแตงโมนางซิมอยู่นี่
พี่เจ้ายังกินอยู่เมื่อไหร่ต่อแล้วพี่เจ้าน่ะ
เอาเนี่ยไปขันสมก่อนมันเนี่ย
นะหามดชมอยู่ถุงยางหั่น
ตายบ่
ซ้ายหมักละลาย
หมดแดงกับแม่แตงโมเอามาละ โอ้ยออกบ่ละ อ๋อต้อง ที่ไข่พร้อมอันนี้เถอะ โอ้พอดีเลย นี่ก็ขันสมแล้วนะ โอ้แนวกินนี่ปิดใส่น้ำน้ำหม้อนี่ ใส่ถ้วยนั้นเลย ใส่เอามาถอกใส่
พ่อเป็นเรื่องมาคืน
ยำแตกตุ๊บแตกตุ๊บหักไปนะ
เมื่อคืนนี่พ่อป่ะ
ใส่หมดนั่นละ
แต่ไม่ได้มี
<laughs>
อยากขึ้นผู้มันนี่ลองเถอะ
เอา กดแหละนี่กะ ต้มใส่ให้มันเย็นก่อน
สิลมง
ใส่กระซ้ำให้มันเย็นไว้
เตรียมเครื่องไว้ทานแล้วเนาะ มีลายขนาด
จักหน่อยก็มันเย็นแล้วก็เอาปลาลงแล้วก็ปรุงเลย
แซ่บบ่เด้
ปลาตัว
ไปเลย
แซ่บแท้แซ่บว่าบัดนี้
เสือเกลือใช่ได้ใช่แล้วเสือเกลือ
ตานี่มันบ่
<laughs> ตื่ม น้ำมันลายพอดเด้
บ่ ก็
ตอนร้อนๆนี่ก็ปรุงน้ำมันก่อน ใส่พริกป่น ถ้ามันเย็นเลยจังใส่ สีมันลง ข้าวคั่วได้หม้อ เย็นแล้วเอาอันนี้ใส่ก่อนบัดนี้
วันนี้คันมุ่นอย่างของ
เนื้อปลาใส่ก่อน
เนาะ เอา เอากินน่ะ
โอ้แซ่บมันนี่นะ แซ่บกว่าทุกมื้ออีก
ลุงก็ตำอันนี้ กินกับข้าวนี่
ลองให้เขาอยากกัน ตำกินสมกะแล้วแต่
เจ้าไปตำมาสะ
จะรักตาคนมีเชื่อแล้ว
โยกขี้ขาน เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เข้มๆขอจังกินดีมั้ย มันจังเลย
เผ็ดแซ่บๆพอเห็ด
นี่ เข้มเหมือนกันนะเจ้าตื่นเจอหลายเถอะ
ตื่มเนี่ยเอาใจเจ้า
อืม
อืมว่าเขาโดนอาปะอาจจะ
ใส่ เครื่องนี่ก่อน มีมะเขือคืนหัวสิไข่ มะแขวง
เดี๋ยวพัก
ผักกระใส่ วาบ โอ้น้ำน้อยพอประจักษ์นี่ มาใส่เครื่องเข้าไปหลายๆแหละ
พอดีแล้ว
โอ้ ใบพักอะ ใบบางไงบางไง
อาปะเอาไปเอาเลย
อืม คักอะไรมั้ง คักครบมันนี่
สามมันจะสอดไป
สอดบ่
แล้วมีปรุงจนหม้อน้อยนั่นนะ
เอามาเห็ดแล้วนะ ตักจะถ้วยแบบนี้
กระซ่ามันหัว
จับโถเอาจะถ้วย เมื่อจะดอกถ้วยเดียวนะ
ตัวใหญ่
มาจ้ะ
พอดีเลย
ขวาดเอามดเลยเอามาบ้านเอามด
อ่านเบอร์พักมันคือพี่เจอของโบนะ
ใส่อะไรเด้
เราไม่เจอหรอ
มีกระลายผลละ มันลายพักเด้ปนกัน
เสิร์ฟเอาไปแล้ว
กินแล้ว ยัง ตำมะฮุงมันนี่
โอ้ตายตาย
อากาศ
หาเย็ดหาเย็ดตำกินมะฮุงตำมะฮุงกินต่อ
เห็ดกินแล้วนะ ลาบสดอันนี้ ส่วนแตงโมสิตำมะฮุง ส่วนแม่แตงโมล้างผักกินกับ มาอยู่ให้นี่สบายน้ำใส เห็ดแล้วแตงโมตำมะฮุงกินก่อน
ก็อึ้งที่
แล้วแล้วก็ลงไป คนมัน ใส่รถ เขากำลังคนใส่รถอยู่ จนเขาขึ้นมากินข้าวแล้วนี่ ลาบก็เห็ดแล้วแหละ กะคนมันออกมาแต่กลางไห้ หิวข่าวว่าพ่อมาเห็นนาแฮวกระดอนะ หิวข่าวว่าเห็นนาแฮวกระดอ โอ้ พอดีพักเที่ยงพอดี โกยพ่อมาสาเลยแต่เสานี่ฮะกระไรเที่ยวเดียวในโหลด
โยแปลงทางอีก
โกย นี่พ่อมา โกยสุจมกระดอเอ้า
แกเชื่อเชื่อมาดี
<laughs> ลองมึงดูลาบสดแต่กินเป็นบ่
เออ ขึ้นอยู่ได้
ชิมมึงดู
โอ้ซิมันก็แซ่บเลยสีมือหัวหน้าล่ะ
ถ้าว่าจะจ้างคือว่า
แซ่บนะ
ใช่เกลือ
โอ้ตักตอน
อีพอตื่มเมื่อไรนึง
ตักตอนมะเขือกับ
ตื่มลายเนื้อละ
ใส่เกลือบักลายๆหนึ่ง
เข้มแล้วมัน ลืมมา
คักขนาด
สุดยอด
จาง
พอดี
เข้ม
พอดี
มันต้นไฮบ่เนี่ยนะ
เป็นลืมแต่ว่านี่ผมชมนะ
ลืมบ้านนี่
อะไรอยู่อยู่นี่ก็มีมันต้นไฮอยู่ดิ
ทางมาไหม
อ้าวปูอยู่หันสองล็อกสองก๊กเลยปูจะลองนะ
เห็นไหมพากัน จมลงไปตักอยู่ลุมเลยล่ะ
เขาก็มีมีผู้เยอะจะคนเนาะ
อืมไพ่กับบ่เยอะเบิ่งกะ
มานี่กันตาเป็ดนะพ่อมา
อืม
นั่นล่ะตัวมีมาแล้วเป็นตาเป็ดกิน
โยก็บอกคนมีมา
อืมว้าวคนนั้นแน่นอน
เฮาข้างเดียวนั่นก็ไม่โหนกอ่ะ
เฮ้ยลาบสดกะ
พอได้อีคิโตะแม่อันก็เป็นนี่
อยากกินกับตำบักหุ่งก็ได้
เออ
ได้ของกินกับเขาวก็มีอยู่
ที่เราเก็บหมู
แคบ หรือว่าทอดหนังหมู
ทอดน้ำมันหมู
ไม่น่ะโถยน่ะโน่
มีแซ่บมื้อนี้น่ะ
พ่อบ้าโถย
โอ้ยจะเอาบางลายๆนึง มาทอยวิธีโทยอ่ะเอาไปโลด
ป้ามาแต่เชื่อนี่เกิน
ที่รถถูก
มา
น้ำน้อยบ่ลดลดนี่นะน้ำมันที่เอาไปตื้ม
เออแม่คล้องแม่นะ
อืมก็ เอิ้นแม่
โอ้ยเอาบะตองมาก็ดู
เอิ้นกับเรื่องงินดอก
มาขยายพัก
บ่มีหูบ่
กินเลยล่ะ
<laughs> เป็นยังที่
เป็นเพราะนะ
หลมบ่นะพี่พี่
เจ็บท้องบ่เจ็บท้อง
เออนะ
อืมเคยใหญ่เป็นทัน
จ้อยคือบิล้นค่ะจ้อยอันนี้นะ
โอ
ครับไอ้อันจำปา
้
ผมมากินบ่ปากบ่ว่าวแต่ได้ผมมาได้
อืมจำปาจ้อย
นี่ไว้นี่ก็ได้ อืม
สงสัยแสบแห้งแล้วผมมาเถอะ
แต่ข้างนอกเฉยอ่ะ
ว้าตะ ลึกว่ายอดเยื่อยอดกก
เอาช่วยนอนตรงกระบงมันบอก
ผักยังผักนอก
อืม
ไปนะ
เว้าอยู่ของ
อยู่ไสนะ
นั่นน่ะ
ชนตู่ชนตู่
หมดเท่านะ
มาแล้วมา
มันได้ลูกตีนะลูก
อ้าว
นี่
อยู่พาอยู่พาให้เฮานี่บ่
เออ
อ้าวมีผักนอกติ
มีตัวให้เนาะ
ชนตู่มันเว้า
ว้าตะ
แล้วเขาล่นไหม
โอ้ยสบายเนาะกินข้าวแล้วน้อยนอนค้าไกวห่างอยู่
นั่นนี้นะสเต็ปมันได้
ไปลงคนมั่นต่อวันนี้ มาก็สวายอ่ะนะฮะ
ว้าดอก เบี้ยพักเลย
หักเห็นยังดิ
เอ๊ะเอ๊ะ
วันก็มาบอกว่าเนี่ย
เอาใหม่ เอาใหม่
มาหน่อยก็มันอิ่มละ
อิ่มแล้วบอกอิ่มแล้วย่า แล้วเมื่อเราให้กระดูกนะฮิตน้ำเฮาก็
มันละ ตอนบ่ายจะหน่อยกับคนมันลง โอ้พอมา รับคักแท้ กดมันแล้วก็ปั่นตากนี่แหละ